สวัสดีค่ะ ยามเช้าหรือใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ไม่เช้าแล้วเนาะ สวัสดีแฟนๆที่น่ารักนะคะ ที่ติดตามทางช่องของพี่นาง พี่นางสวยรวยโสดอย่าลืมกดติดตามให้พี่นางกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้พี่นางมาอะไรอยากรู้ไหมคะ มาซื้อนี่สะระแหน่นี่ผักแพรวหอมเปรย์ผักชีลาวผักชีไทยผักชีฝรั่งแมนหมดเลยค่ะ โอ้เพื่อจะเอาไปปลูก เอาไปปลูกไว้ทำอะไรไว้ทำบุญค่ะพริกเขือมีหมดอ่ะ
ครับ
เห็นไหมมะละกอเอาแบบพันธุ์อะไรนะติ
ฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์นะคะถึงจะอร่อยเนาะ
ครับ
อ๋อพี่ก็เอาต้นใหญ่เลย
โอ้มีต้นใหญ่เลยนะครับแม่
ต้นใหญ่เอาต้นใหญ่เลยหรือจะเอาต้นแบบนี้ได้หมดเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นฮอลแลนด์อ่ะเนาะ
ใช่ครับแม่
ดูก็ดู
หวานครับ
โอ้ยมะเขือแบบนี้เลย
<chuckles>
เอาแบบสวยๆนี่เลยนะติ
ครับโอ้ต้นใหญ่มากเลยครับ
วันนี้ต้นใหญ่มากเลยเราก็เลือกเอาเนาะ
ครับแม่เลือกได้เลยครับ
แบบนี้เลย เหลืออะไรบ้างก็ไม่รู้ เอาไว้ก่อนเลย ดู ดอกไม้ไม่ค่อยเอาหรอกหน้านี้เอาเราเอาหน้าเอานี่ไปกินดีกว่า
<chuckles>
ปลูกทำบุญดีกว่า เอาที่แบบมันสวยๆเลย
มีวิธีเลือกยังไงบ้างครับแม่
ก็ต้องดูต้นมันดิ
เหรอฮะ
ต้นมันอวบอวบอ่ะ
อ๋อไม่แก่นใช่ไหมครับแม่อ๋อ
อวบต้นอวบ เลย ปลูกให้เต็มสวนไปเลยค่ะ
อืม
ชีวิตเป็นเกษตรแล้วสมือนี่ นะ แบบนี้เลยนะคะ
ครับ
จะได้ไปแล้วก็เลือกเอาได้ไปเลือกพริกเอาอย่างละ10 ต้น10 ต้นนี่ก็เหลือแหละอันนี้ที่มันบักแข้งเนี่ยนี่
นี่คืออะไรนะครับแม่
บักแข้งบักแข้ง
หมักแข้ง
เขือพ่วง
อ๋อมะเขือพวงเหรอครับ
อันนี้พริกเป็นพริกอย่างแน่พริกขี้หนูหรือพริกอย่างแน่ต้องถามทุกคนอันนั้นขาย เอามันสูงๆโหลดก็ได้กินโหลดนะเนาะ
นี่ นี่ลงปั๊บได้กินเลยนะครับแม่
แม่นค่ะสมุนสำบายค่ะ
<chuckles>
ก็ต้องไปอย่างมากมายค่ะ ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บพอแต่ว่าเขาดูแล แน่มะละกอ นี่เลยนี่พริกแบบนี้อันเกลือขาวเห็นแล้วนะ เกลือแบบนี้นี่อันนี้เป็นลูกแล้วติ
โอ้โอ้โทษทีครับแม่
เป็นลูกแล้วเป็นลูกอันนี้อ๋อพริกแบบนี้ก็สวยอันนี้เกลือเป็นลูกแล้วมัน เราจะได้รู้แล้วมันเป็นลูกแล้วพริก
ไหนครับโชว์ลูกหน่อยแม่อ๋อ
นี่
โอ้โฮ
ไอ้นี่ไง
อ๋อครับ
อันนี้เป็นลูกเลยโอ้ยจนสบายสมือนี่เนาะ นี่ไปนี่ พริกแบบนี้ เราหยิบเอาหยิบเอาเลยไปปลูกแป๊บเดียวไม่เกินอาทิตย์ได้กินเลย
ครับ
มันต้องเล่นแบบนี้ค่ะถ้างั้นไม่ไหวเนาะ
เอาผักอะไรเพิ่มไหมครับแม่
นี่ไง กระผักสะระแหน่นะ ผักสะระแหน่เนี่ย
อ๋อผักแพรวด้วยเหรอครับ
กาแฟเรามีแล้วอันนี้เราก็มีเต็มแล้ว
อืม
โอเคไหม
โอเคครับแม่
โอเคเนาะ
ครับเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันนะครับแม่
เดี๋ยว ขอเลือก ต้น เอาจะเลือกผักไปปลูกเอาไว้ทำบุญก่อนเด้อจะได้กินด้วยทำบุญด้วยค่ะสาธุนะคะถ้าใครมาวัดก็ถ้ามีก็เอามาให้ด้วยนะบ๊ายบายเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ